พี่น้อง ตกคักตกแน่ ตกจนบักเห็บลงพี่น้องเอ้ยจักมันมาจากไส พุ่นน่ะห้อยบักเห็บเด้อค่ะนั่น อันบักเห็บว่าซั่นลูกเห็บลูกเห็บเว้าผิด ป๊าดโถ มื้อวานนี่แดดอยู่ดีๆมื้อนี้ฝนตกจักจักจักอีกแล้วยายอิงสิเฮ็ดได้บ่งานนี่ ว่าสิขนไม้ไปอัน ไม้อันอยู่ข้างๆให้มันแล้วเด้อมันอีแล้วบ่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งข่อยเบิ่ง สิแล้วเป็นบ่ปีนี้ฝนคือมาตกคักตกแน่แถม ไปตกบ้านหันพุ่นไปหยังอย่ามาตกหลายเถาะ จากอาทิตย์หนึ่งแหน่เซาจากอาทิตย์แหน่ อยากให้มันดินมันแห้งจากอาทิตย์เนี่ย เพิ่นว่าจากชั่วโมงหนึ่งมันสิหยุดว่าซั่นว่าเราจั่งค่อยออกไปเฮ็ดงาน ไปขนไม้ขนหยังโหยคือสิหนาวคักแท้ม เบิ่งล่ะแหม่ โอ้ยน้อ คุณจวดเอ้ย เจ้าก็สิจั่งมาอั่นบังคับข้อยคักแท้ โอ้ยนอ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 พุ่น เทิงฝนเทิงลมพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่มาแบบบักพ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 ักเลย พุ่นน่ะ เบิ่ง หยุดง่ายบ่บัดนี้ หยุดง่ายบ่คะ สิบ่ได้เฮ็ดดอกเด้อข้อยก็สิแคนเซิลเด้อมื้อนี้เด้องานเด้อข้อยสิบ่เฮ็ดดอกเด้อ อืมพุ่นเอา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ไปเย็นเย็นอยู่เมืองไทยพู้นเขากำลังเล่นสงกรานต์กัน ให้มันเย็นเย็นอยู่ทางเมืองไทยพู้น อยู่นี่มันเย็นพอแห้งแล้ว ใกล้สิเข้าหน้าร้อนแล้วปลายหน้าฤดูดอกอันใบไม้ผลิแล้วเด้อพี่น้องนี่ ฝนยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ ตกได้ตกดีกุหลาบข่อยเลยสิเน่า มันก็เลยสิใบใบมันสิขึ้นรานั่นนะมันแม่นหยังดอก บ่ออกไปดอกเด้อลูกเด้อ หือเบิ่งบักหลา บักหลาน้อยมานั่งเฝ้าแม่ อยากออกไปเล่นน้ำฝน แม่ห้ามบ่ให้ออกไป ง้อยเด้เพิ่นก็ได้เพิ่นอยากออกไปนี่ ผู้นี้เพิ่นมักคักนี่มักน้ำมักฝนคักทั้งคู่นั่นล่ะแต่ว่าบ่อยากให้ออกไป เนาะ อยู่บ้านก่อน อยู่ในบ้านก่อนเด้อโทบี้เด้อ โทบี้ครับ โทบี้ครับ เอออยู่ในบ้านก่อนเด้อ พุ่นฝน แห้งคัก ให้ฝนหยุดก่อนเด้อลูกเด้อเออเอาใส่เบิ่งเอาอยู่ในบ้านก่อน เนาะ ในบ้านก่อนครับ ให้ฝนหยุดก่อนครับ ครับ ให้ฝนหยุดก่อนนะครับ